ไม่ได้บันทึกเลยทั้งนั้น
ถอย มาไม่เป็นไร เออ
กันน่ะ
แล้วแล้ว มันต้องกดแล้วมันจะขึ้นเป็นวินาทีอะ เอา เอาเลยเอาเลยนิ่งเลย เดี๋ยวพาไปส่งหมูกระทะ
วันนี้ช้างจะส่งหมูกระทะ
เดี๋ยวนี้พาชยพลส่งหมูกระทะครับ แทนบูด้า วันนี้ทำงานแทนบูด้าหนึ่งวัน จะน่าจะทิ่มทิ่มอย่างนี้นะ ต้องมีตะกร้าผูกไง ไงลูก ถ้าไม่มีตะกร้าผูกก็ต้องผูกติดนี่ ไง
เราเอาเชือกเอา เอาถุงผูก น่ารักนะ ตุตะตุตะเลย
เออนิ่งแค่เงี้ยก็หล่อแล้วเนี่ย
หน้ามันจุ่มเจียม ใช้ขาได้ไหมคะ
เดี๋ยวก่อนนิ่งๆก่อน นิ่งก่อน
ไม่ต้องการแล้วค่ะเดี๋ยวก็ผมได้
พี่สามเอาปอนี่ ปอ ปอปอปอ ปอที่เรามัดฟางอะเดี๋ยวเอามามัดก็แย่งก่อนแล้วเดี๋ยวเรามัดถุงอีกที การการตกมางี้ลูกมา หันมาหันมาคนรอหันมาแล้ว เออ เออเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยววันนี้ไปส่งหมูกระทะ เดี๋ยววันนี้ส่งหมูกระทะแทน บูด้าอันนี้ลูกอ่ะ ยืนกินก่อน ยืนกินรอกินหญ้ารอกินหญ้ารอ
เพราะว่าเราก็ตัดเราที่เราที่เราตัดเราตัดแต่ข้างหลังออก
เอออะไรสองสายออกมาเอาสองสายออกมาได้มัดสองอย่างใช่ป่ะสองถุงเออนั่นแหละอย่างนั้นแล้วเหมาะ อ่ะ นิ่งก่อนนิ่งก่อนนิ่งก่อน นิ่งก่อนเดี๋ยวพ่อไปหยิบของ มาผูก
ข้างหลังมันไม่ค่อยยาว
อ่ะมีลอง
อ๋อ
ลองอ่าเดี๋ยวพ่อมา
แต่
รอ
มาแล้ว
รอเออ
มันสั่นเหมือน
ครับกำลังเดินไปเอาหมูกระทะ
หนูอยากตัดหน้ามานั้นอ่ะแต่เอ๊ะเดี๋ยวค่อยก็ได้
รอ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 นิ่ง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  นิ่งนิ่งนิ่งเฉยเฉย เฉยเลย เฉยเลยเฉยเลย เฉยเลย
ไปช่วยพ่อ
จะตัดหน้ามาบางๆเลย
เฉยเลย อ่าวันนี้ใช้ปวดช้างส่งหมูกระทะครับ ลูกค้าพร้อมยัง พร้อมยัง เดี๋ยว เอ่อ
ที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยนะ
อันนี้ก่อน
ใช่ป่ะหนูมีหน้าไม้อยู่แล้ว
ปลดปอก
ใช่ค่ะ แบบเอาแบบบางๆเลย
รอแป๊บอยู่เฉย เฉย
อืมนี่ก็เก็บนะ
เอาให้ยาวให้
เฉยเฉย
สั้น
มันน้อยไปปะเนี่ยหนูหน้าไม้
แต่เขาไม่ให้ทำนะท่าเนี้ยเจ
เดี๋ยวเนี้ย
มันเลยดูแบบ
เออโตมามันกดได้ไง
อืม เอาแบบประมาณประมาณไหนดีอะเพราะว่าเอาให้มันไม่เห็น
ถ้าเราไม่รู้ใจอะ เฮ้ยเฉยเฉยเฉย
ก็ เนี่ยหน้าม้า
ให้แบบหนูอยากได้แบบบางๆว่าหนูก็สิ
โตมาคือเอางวงกด
เออถ้าเราอยู่หน้ามันนะแต่ทีเนี้ยเล็กๆเนี้ยเราเข้าข้างหลังไม่พอไง เพราะว่ามันเล็ก เนี่ยจริงๆไอ้เนี่ยเขาบอกให้เอาไว้ข้างหลัง ข้างหน้าเดี๋ยวมันกดเราได้เฮ้ย ไป ส่งหมูทะกันนะ ลูกค้า ลูกค้ารับหมูทะด้วยนะ พ่อค้ามาส่งแล้ว มีลูกค้าอยู่ไหมเนี่ย เอออ่าเดี๋ยวมางี้เดี๋ยวมางี้ เดี๋ยวมางี้เดี๋ยวมางี้ โอ้โห ลูกค้ามารับหมูกระทะด้วยนะมาส่งแล้ว เนี่ย
แย่งกันเลย นี่ยังไม่แกะเลย
ส่งหมูกระทะแล้วเนี่ยมา โอ้โห
ไม่มีอะไรให้
ใจเย็นลูก
ไม่มีอะไรให้
เอ้ย หมูกระทะส่งแล้ว ขอบคุณครับดิ ขอบคุณครับลูกค้าก่อนขอบคุณครับดิ ขอบคุณครับ ขอบคุณคร
ครั
บัอืม
บ เดี๋ยววิ่งไปของรางวัลเลยวะ
เออจริงๆเรามันรับทุกอย่างนะแบงค์เบิ้งรับหมดนะ
เจ้าไปไม่ไปไปวนดิ
อ่าของรางวัลของรางวัลอะไรเนี่ย เออ
ไปนี่ไม่ไป
เออมันเป็นอย่างนั้น
อะไร
เอาแบงค์มาให้ดิยพล
อะไร
ยี่สิบ
<laughs>
ไปเร็วๆมันรออยู่
รับได้หมดตั้งแต่
โอ๊ย
แบงค์เขียวแบงค์เทารับได้หมดไม่เหม็นเขียวนะครับไม่เหม็นเขียวถอยถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย
เรา เราให้กันหรือ เราไปหา เราไปหาเธอก็กระโดดใส่เราอะ
เหรียญเหรียญ
เอานะเบนมา
อันนี้อะ
เบนมา
เอาไปไหนอ่ะ
อ่ะเบนมา ครับ
อ่าเนี่ย
จับมาจับมาจับมา
เอาไปดิเอาไปดิ
จับมา จับมา
เอา
จับมา
เอาไปดิลูก
จับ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 
จับไปดิเออ
บนบนบนโอเค
อ่ะเนี่ย
อ่ะ เก่งขอบคุณครับวันขอบคุณครับ
บาย
ขอบคุณครับอ่าถอยถอย
บา ย
ถอยถอยมางี้ เฮ้ยฮัทจ้ามางี้มางี้มางี้ มางี้มางี้มาสบายแล้วลูกเราอะ หากินไม่ไกลบ้านเนาะลูกเนาะ เออ <laughs> เออดีว่าดีว่า ดีว่าดีว่า
สบายแล้ว
ตรงของใกล้บ้านเนี่ย นี่ อ่า เออ มามา เออ เคยเห็นตูดขาดขวานโอ้โหต้องเกิดรับบริจาคเก่งแต่ว่าส่งเลยเบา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  เบา ก็เดิน
ลองฟัดเปิดค่ะ
มีชิดด้วย
ไม่ต้องถึงไหน
เออ ไปกันมาไปกันมาไปกันมา ไปกันมาอ้าว กินหญ้ารอ ดีจริง เขาดีจริง
เก่งขึ้นเยอะเลย ใคร
ไอ้หนูโยนมา
ไม่รู้อ่ะ ใครโทรมาหาใครวะ
แจขัน
โทรศัพท์ไงพี่โอ๊ค
ใครวะ
ไม่รู้ เขาสั่งหมูกระทะเปล่า สามสามหนึ่ง
ถอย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 
อืม โอ้โห เออจริงๆกางเกง
ถอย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 อ่าเดี๋ยว ปลดเสร็จงานแล้วปลดลูก ไปพักผ่อน เอา นิ่งเลย นิ่ง นิ่งเลยนิ่งเลย
เออเก่งแน่ สามขวบ
ช้างก็สูงม้าก็สูงมีหนูอยู่ที่เดิม
เอ้า หล่นอย่างเดียวเลยวะ ถอยถอยถอย ถอย อืมเก่ง ย่า ย่าย่า เปิดน้ำมาเลย
เพิ่งเอามาลงมั้งเนี่ย
อืมมาลงวันนี้ ไม่เป็นไร มันหักเลย แต่มันไม่ออกเลย มา อืมมา ทำอย่างนี้
ขึ้นเลยออก เหมือนยิ่งโตเหมือนยิ่งหล่อนะ
ขอบคุณครับ
ช้างช้าง
ทรงหล่อเขาไม่ได้
หนูชอบจนมาเล่นโคลนและอาบน้ำมาที่มันตัวดำๆอะ
เขาไม่ได้แบบว่า น่ารัก ดูหล่อ
หนูได้ยินเสียงลุงโลดทุกเช้าเลยน้ำตก
อืม
พ่อทุกวัน
ได้แล้วครับ ลองส่งหมูกระทะครับเป็นเจ้าแรก ในในใน ในโลก <laughs> ถ้าเดาไม่ผิดพร้อมกับเปิดร้านเสริมสวย ร้านตัดผมครับ <laughs> ถอย ถอย ชยพลช้างส่งหมูกระทะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครมาเที่ยววัคซีนครบหมดสองเข็มนะครับมาเที่ยวหาชยพล เดี๋ยวให้ชยพลเสิร์ฟหมูกระทะ เสิร์ฟเกี๊ยว นะครับ ก็ เดี๋ยว ถอยก่อนถอยก่อน ถอย ไปงี้เร็ว อย่ามามัวรับหูรับตา เด้ มา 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 มานี่เข้าหลักเลย เข้าหลัก มายืนรอๆที่หลักนี่ เร็วๆนะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผม ทุกเม้นทุกกำลังใจมาเข้าหลักลูกมา
เออชอบเป็นเลยแหละ
มา มามานี่มาเร็ว เร็ว เร็ว ฮะ หยุดก่อนลูก หยุดก่อน อืออ่าผมเดี๋ยวผูกก่อนครับ นะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับกับชยพลครับ สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ